หมุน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 ขึ้นไปแล้วค่ะพี่น้อง บั้งไฟ20 ล้านกำลังเคลื่อน ตัวเข้ามาเคลื่อนขบวนเข้ามาค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเข้าสู่ฐานจุดนะจ๊ะ
ขออภัยค่ะพี่น้องบั้งไฟตะไล10 ล้านบั้งที่2นะจ้าซุ้มกิ่งทองแอนมักอร่อยหอมจ้า
เดี๋ยวพาส้มแต่ความงามนะคะพี่น้อง ป้าดค่ะอะไรเนี่ย บั้งไฟตะไล10 ล้านกับพี่น้อง ความกว้างความใหญ่ ร้านอยู่ไก่โอ้โหคนเยอะมากครับพี่น้องพูดเลยค่ะ พากัน ตามไปดูนะคะบั้งไฟ10 ล้าน ค่ะ
มาดูมาชมได้นะครับคนรูปหล่อ พี่น้องครับ งานของเรา
เป็นบั้งสุดท้ายของวันนี้และก็ปีนี้นะคะพี่น้อง10 ล้าน บั้งไฟ10 ล้าน บั้งที่2นะคะทีนี้พระเอสองบั้งนะจ๊ะ
น้ำไปซี่นะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นทีมงานกับพี่น้อง อีกไม่นานก็จะทำการจุดแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้เพื่อนยังซักภาพอยู่นะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ใกล้จะถึงเวลาจุดแล้วค่ะ บั้งไฟ20 ล้านนะคะอ๋อบั้งไฟ10 ล้านค่ะพี่น้องปีนี้ไม่มี20 ล้านนะจ๊ะ กำลังจะจุดค่ะพี่น้อง
โอ้ต้องบอกว่าเหมือนกันเอาเยอะ รุ่นน้องนะรุ่นลูกหลาน
ส่งสัญญาณแล้วค่ะพี่น้อง ส่งสัญญาณพร้อมที่จะจุดแล้วค่ะ สู้ไฟพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง สู้ไฟเพื่อสัญญาณ
โอ้ยเนาะ ว่าจะเบิ้งว่า เบิ้งนั่นเนี่ย งานจุด หมอบเด้อหมอบเด้อ
บั้งไฟตะไล10 ล้านนะคะบั้งที่2กำลังหมุนนะคะพี่น้อง จากค่ายเหินฟ้าวิทยาเหิน โอ้พี่แม่ค่ะพี่น้องจากค่ายซุ้มกิ่งทองเอ็นมากระไรหอมกำลังหมุนจ้า
ขึ้นไปอย่างสวยงามบั้งไฟตะไล10 ล้าน บั้งสุดท้ายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบื้องพ้นกลางล้มหรือบ่ค่ะพี่น้อง โอ้โหกลางร่มเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะพี่น้องบั้งไฟตะไล10 ล้านประสบผลสำเร็จอีกแล้วค่ะปีนี้
นี่ครับเป็นบรรยากาศครับวันนี้ครับ บรรยากาศอะไร
นี่ค่ะทีมช่างทีมงานบั้งไฟตะไล10 ล้านค่ะพี่น้อง
ดูใกล้ๆกันเลยครับวันนี้
จากค่ายซุ้มกิ่งทองเอ็นมากอร่อยหอมค่ะ
ประสบผลสำเร็จนะคะปีนี้ค่ะ ค่ะพี่น้องคะบั้งไฟตะไล10 ล้านบั้งที่2และก็บั้งสุดท้ายของปีนี้และก็มื้อนี้นะคะ ขึ้นไปอย่างสวยงามลงมาอย่างสวยงามคือกันค่ะพี่น้อง กลางร่มเรียบร้อยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ คนก็ทยอยแล้วค่ะทยอยจะเดินทางกลับแล้วค่ะ สาวไทยเองก็ละเมอคือกันนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นบั้งสุดท้ายแล้วสาวไทยอยู่ไกลนะคะ ปีนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ คนหลายคือเก้านะจ๊ะ ทีมงานช่างเราก็แบบว่าเก่งนะคะพี่น้องสุดยอด ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันเมื่อคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่น้อง เหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะ เอาไว้พ้อกันเมื่อคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า